สวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปืนพกจากทางเบลเยียม มันเป็นปืนพกที่สามารถเจาะเกราะสมัยใหม่ได้ จนทำให้หลายๆประเทศมีมันไว้ใช้งาน ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ถึงแม้ว่ามันจะมีราคาแพงก็ตาม มันก็คือเจ้า FN five-seven จากทางเบลเยียม ครับ ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ FN five-seven มันเป็นปืนพกที่ออกแบบและผลิตโดย FN Herstal จากทางประเทศเบลเยียม โดยทางผู้พัฒนาได้มีแผนพัฒนามันร่วมกับโปรเจกต์ปืนป้องกันตัวส่วนบุคคล P90 PDW ซึ่งเจ้า P90 และเจ้า five-seven มันจัดเป็นเหมือนพี่น้องคลานตามกันมาเลยทีเดียว โดยเจ้า P90 ที่เปิดตัวขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1990 และเจ้า five-seven ที่เปิดตัวขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1998 นั้น มันจะมีลำกล้องรองรับกระสุนขนาดเดียวกันก็คือขนาด 5.7 x 28 มิลลิเมตร FN และกระสุนที่รองรับกับเจ้า FN five-seven นี่แหละครับ ที่มันทำให้ปืนพกรุ่นนี้มันเป็นที่น่าสนใจขึ้นมา กระสุนที่ใช้งานกับเจ้า five-seven มันถูกออกแบบขึ้นมาให้ใช้งานกับเจ้า FN five-seven และเจ้า P90 โดยเฉพาะ ซึ่งกระสุนเบอร์นี้มันต่างจากกระสุนทั่วไปตรงที่ หากเป็นกระสุนทั่วไปอย่าง 9x19 มิลลิเมตร Parabellum หรือกระสุนขนาด .45 ACP มันจะมีลักษณะแบบป้อมและหัวกระสุนจะเป็นแบบหัวมนแต่เมื่อเป็นกระสุนขนาด 5.7 x 28 มิลลิเมตร FN แล้วนั้น มันจะเป็นแบบหัวแหลมเหมือนกับการเอากระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตรเนโตมาย่อส่วน แถมค่าประจุสัมพันธ์ของกระสุนขนาด 5.7 x 28 มิลลิเมตร FN นั้น มันก็สูงกว่ากระสุนปืนพกที่ใช้งานในปืนพกและปืนกลมือทั่วๆไปในขณะนั้น โดยกระสุนนี้มันสามารถเดินทางไปในอากาศได้เร็วกว่ากระสุนปืนพกแบบทั่วๆไปถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ทำให้มันสามารถเจาะเกราะสมัยใหม่ได้ด้วย มันแรงกว่านั่นแหละครับ ทำให้เมื่อใช้งานในพื้นที่แคบๆหรือเขตในเมือง การเจาะทะลุทะลวงของกระสุนนี้ มันก็สามารถทำได้ดีกว่ากระสุนปืนพกทั่วๆไปโดยเมื่อจับคู่กันระหว่างกระสุนเจาะเกราะและปืนพกที่ทันสมัย แถมตัวปืนก็มีน้ำหนักปืนเปล่าเพียง 610 กรัม หรือ 1.3 ปอนด์ที่แทบจะเหมือนกับปืนของเล่น ขนาดตัวปืนกระทัดรัด และตัวแมกกาซีนก็บรรจุกระสุนได้ค่อนข้างเยอะตั้งแต่ 10 นัด 20 นัด และ 30 นัด แรง recoil ที่สมเหตุสมผล บวกกับมันสามารถเจาะเกราะได้ มันจึงเป็นเหมือนจุดขายสำคัญที่ทำให้หลายต่อหลายประเทศทั่วโลกให้ความสนใจและอยากลองใช้มันกันเป็นแถบๆ โดยการตั้งชื่อปืนเป็นชื่อ five-seven นั้น ความหมายของมันก็คือ 57 เป็นการตั้งชื่อปืนตามขนาดกระสุนก็คือ 5.7 คูณ 28 มิลลิเมตรนั่นเอง และในชื่อนี้ตัวอักษรด้านหน้ากับด้านหลังที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ มันจะเป็นการเน้นคำว่า FN ตามชื่อบริษัทผู้พัฒนาก็คือ FN Herstal นั่นเอง ในปีคริสตศักราช 1989 องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ North Atlantic Treaty Organization หรือ NATO ได้มีความต้องการจัดหากระสุนมาตรฐานแบบใหม่แบบ PDW อาวุธพกพาหรือปืนพกและปืนแบบประทับบ่ายิงเกิดขึ้น โดยจุดประสงค์ก็เพื่อจัดหาปืนพก ปืนกลมือ และกระสุนมาทดแทนกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร Parabellum เพราะในช่วงนั้นกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตรนี้มันเริ่มเจาะเกราะสมัยใหม่ไม่เข้าแล้ว ทางเนโตได้เรียกอาวุธในโครงการนี้ว่า Personal Defense Weapon หรือ PDW เป็นอาวุธป้องกันตัวคุ้มครองบุคคลในเวลาที่หมดหวังเมื่อผู้ใช้งานถูกศัตรูประชิด หรือเข้าทำร้ายโดยตรง ซึ่งทางเนโตได้เผยแพร่เอกสารเลขที่ D296 เป็นหนังสือเกี่ยวกับข้อกำหนดสำหรับอาวุธชนิดใหม่นี้ดังนี้ กระสุนชนิดใหม่นี้จะต้องมีระยะยิงหวังผล ความแม่นยำ และมีประสิทธิภาพโดยรวมสูงกว่ากระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร ทั้งยังต้องมีความสามารถในการเจาะเกราะบุคคลบางชนิดได้ 2. เป็นอาวุธประทับบ่ายิงระดับหัวไหล่ที่มีน้ำหนักต่ำกว่า 3 กิโลกรัม หรือ 6.6 ปอนด์ แมกกาซีนจะต้องบรรจุกระสุนได้ขั้นต่ำ 20 นัด ส่วนของปืนพกจะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัม หรือ 2.2 ปอนด์ ซึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ 700 กรัม หรือ 1.5 ปอนด์ ตัวปืนจะต้องมีความกระทัดรัดและสามารถพกพาได้แบบ hands-free ตลอดเวลา พกพาได้ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนักบินหรือยานเกราะ แถมยังต้องมีสภาพพร้อมใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม ในปีคริสตศักราช 1990 จากข้อกำหนดดังกล่าวของทางเนโตที่วางไว้ ทาง FN จึงได้เริ่มโปรเจกต์พัฒนากระสุนและปืนกลมือไปพลางก่อน พวกเขาจึงได้ตอบสนองคำร้องขอของทางเนโตจนมันกลายมาเป็นเจ้า PDW P90 และกระสุนขนาด 5.7 คูณ 28 มิลลิเมตร ทาง FN Herstal ได้มีการวางแผนไว้ว่า ถ้ากระสุนขนาด 5.7 คูณ 28 มิลลิเมตร FN สามารถผ่านมาตรฐานเนโตได้ พวกเขาก็จะสามารถขายกระสุนให้กับประเทศที่เข้าร่วมเนโตได้ แถมยังสามารถขายให้กับประเทศอื่นๆ อีกหลายๆประเทศได้อย่างสบาย ต่อมาในปีคริสตศักราช 1993 กระสุนรูปแบบ SS-90 ก็ได้ถูกยกเลิกไป จากนั้นมาก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมโดยการเพิ่มน้ำหนักกระสุนอีก 2 กรัม หรือ 31 เกรน และมีการตัดหัวกระสุนให้สั้นลงไปอีกนิดหน่อย กลายเป็น SS 190 ซึ่งในปีนั้นเองทางผู้พัฒนาก็ได้มีโครงการพัฒนาปืนพกเพื่อมารองรับกับกระสุนชนิดใหม่นี้เช่นกัน ช่วงนั้นทาง FN Herstal ได้ยื่นคำร้องขอจดสิทธิบัตรระบบปฏิบัติการแบบ Delayed Blowback Operate System สำหรับ five-seven กับทางสหรัฐอเมริกาด้วย จนมาในปีคริสตศักราช 1998 เจ้า five-seven มันก็ได้ถูกพัฒนาจนเสร็จสิ้น ในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช 2000 เจ้า five-seven มันได้เข้ารับการประจำการครั้งแรกในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองกำลังป้องกันประเทศไซปรัสจำนวน 250 กระบอก และยังพบเห็นการประจำการให้กับตำรวจ ทหารและหน่วยรบพิเศษต่างๆ อีกกว่า 20 ประเทศ ในปีคริสตศักราช 2002 ถึง 2003 ทางเนโตก็ได้มีการเปิดโครงการจัดหากระสุนชนิดใหม่ PDW เกิดขึ้น โดยในช่วงเวลานั้นทาง FN ได้ส่งปืน FN P90 และ FN five-seven พร้อมกระสุนขนาด 5.7 คูณ 28 มิลลิเมตร FN เข้าร่วมการแข่งขันในโครงการนี้ด้วย ในช่วงแรกๆ ทาง FN คิดว่าโปรเจกต์ของตนเองไม่น่าจะมีคู่แข่งมาต่อกรได้ แต่พวกเขาก็คิดผิดซะแล้ว ทาง FN ได้เจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันอย่าง Heckler & Koch จากทางเยอรมนี พวกเขาได้ส่งเจ้า HK MP7 และ HK UCP พร้อมกระสุนขนาด 4.6 คูณ 30 มิลลิเมตร HK เข้าร่วมแข่งขัน และบทสรุปก็คือกระสุนขนาด 5.7 คูณ 28 มิลลิเมตรจากทาง FN มันได้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ แต่ถึงกระนั้นโครงการ PDW ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าปืนรูปแบบ PDW มันมีต้นทุนต่อกระบอกที่ใกล้เคียงกับปืนไรเฟิลจู่โจม แถมกระสุนก็เป็นกรรมสิทธิ์ของแต่ละบริษัท เมื่อทาง HK แพ้ ทาง HK จึงได้ยกเลิกโครงการปืนพก HK UCP ออกไป เหลือทาง FN เท่านั้นที่เดินหน้าผลิตปืนพก five-seven ในปีคริสตศักราช 2006 ทางรัสเซียก็ได้มีการเปิดตัวเจ้า PP 2000 ที่สามารถยิงกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร Para bellum ทั่วไป สามารถเจาะเกราะแรงดันสูงได้ แถมยังใกล้เคียงกับปืนรูปแบบ PDW ยิ่งตอกย้ำความล้มเหลวเข้าไปอีก เวลาก็ได้ล่วงเลยไปกว่าเกือบ 2 ทศวรรษจนมาในปีคริสตศักราช 2019 บริษัทลูเกอร์ก็ได้มีการเปิดตัวลูเกอร์ 57 แต่ก็ไม่ได้ทำให้โครงการ PDW มันมีความนิยมมากขึ้นสักเท่าไหร่ เจ้า FN five-seven มันเป็นปืนพกที่มีระบบการทำงานเป็นระบบการทำงานแบบ Delayed Blowback Operate โหมดการยิงจะเป็นแบบ Semi Automatic หรือยิงทีละนัด ตัวโครงปืนจะผลิตขึ้นมาจากโพลิเมอร์น้ำหนักเบา มีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่ด้านใต้ของลำกล้อง ตัวลำเลื่อนจะมีปลอกโพลิเมอร์ครอบไว้อีกหนึ่งชั้น ระบบการขัดกร่อนของเจ้า five-seven จะใช้แรงระเบิดจากกระสุนสะท้อนถอยหลัง โดยเมื่อเหนี่ยวไกปืนนกสับจะเข้าไปกระทบกับเข็มแทงชนวน เข็มแทงชนวนจะเข้าไปต่อแก๊ปด้านหลังกระสุน กระสุนจะถูกจุดระเบิดในช่วงเวลานี้แล้วพุ่งออกไป เมื่อหัวกระสุนพุ่งออกไปแล้ว แรงดันแก๊สจากการจุดระเบิดจะไปดันสไลด์ให้ถอยหลัง ปลอกกระสุนจะถูกคัดออกในช่วงเวลานี้ เมื่อสไลด์ถอยหลังไปจนสุดระยะ สปริงที่อยู่ด้านหน้าจะทำการคืนตัวดึงสไลด์กลับเข้าที่ ผ่านดันกระสุนนัดต่อไปเข้ารังเพลิง และจะวนลูปซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ากระสุนจะหมด เจ้า five-seven ในช่วงแรกๆ จะมี 2 เวอร์ชั่นก็คือ five-seven Standard มันเป็นรุ่นมาตรฐานที่ออกแบบขึ้นมาสำหรับใช้งานทางการทหาร ส่วนเวอร์ชั่นที่ 2 ก็คือ five-seven Tactical มันเป็นรุ่นที่ออกแบบขึ้นมาเน้นการใช้งานไปที่ผู้รักษากฎหมาย Law Enforcement ที่ใช้งานปืนพกเป็นหลัก ข้อแตกต่างระหว่างรุ่น Standard และรุ่น Tactical ก็คือระบบลั่นไก ในรุ่น five-seven Standard จะเป็นระบบ Double Action Only ระยะลากไกยาว และจะไม่มีคันห้ามไก ในรุ่น five-seven Tactical จะเป็นระบบไกแบบ Single Action ระยะลากไกช่วงสั้น และมีคันห้ามไกอยู่บนไกปืน ซึ่งทั้งสองรุ่นจะมีนิรภัยเข็มแทงชนวน ระบบศูนย์ปืนแบบ 3 dot pistol sight เป็นจุด 3 จุดปรับศูนย์เล็งได้ โดยทั้งสองรุ่นนี้ทาง FN Herstal ได้มีนโยบายจำหน่ายให้แก่หน่วยงานทางภาครัฐ หรือหน่วยงานรักษากฎหมายเท่านั้น ในปีคริสตศักราช 2004 ทาง FN ก็ได้เปิดตัวเจ้า five-seven รุ่นสำหรับพลเรือนเพื่อปกป้องทรัพย์สิน การกีฬาและวัตถุประสงค์อื่น ๆ ที่คล้ายกัน แต่การเปิดตัวปืนพกสำหรับพลเรือนนี้ เวลาต่อมาหลังจากเจ้า five-seven มันถูกเปิดตัวในสหรัฐอเมริกา เจ้า five-seven มันก็ได้รับเสียงการคัดค้านจากองค์กรควบคุมปืน เช่น องค์กรต่อต้านความรุนแรงจากปืน Brady Campaign ที่ออกมาคัดค้านแม้กระทั่งไรเฟิลจู่โจม แถมเจ้า five-seven มันก็ถูกนำมาเป็นข้อโต้แย้งกันอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกา เจ้า FN five-seven รุ่นที่จำหน่ายสำหรับพลเรือนในสหรัฐอเมริกาจะมีดังนี้ รุ่นแรก five-seven IOM หรือ Individual Officer Model มันเป็นรุ่นแรกที่จำหน่ายให้แก่พลเรือน รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น Tactical และรางใต้ปืนของรุ่นนี้จะเป็นแบบ MIL STD 1913 Picatinny และตัวศูนย์เล็งก็สามารถเปลี่ยนได้ แถมระบบความปลอดภัยจะมีระบบนิรภัยซองกระสุนที่หากปลดแมกกาซีนออกไกปืนจะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ รุ่นต่อไป five-seven USG หรือ United States Government รุ่นนี้ได้รับการอนุมัติให้ขายในสหรัฐอเมริกาได้จาก ATF เพื่อใช้งานด้านการกีฬา เปิดจำหน่ายครั้งแรกในปีคริสตศักราช 2004 รุ่นนี้มีการปรับฟีเจอร์จากรุ่น IOM บางส่วน เช่น รูปแบบของโก่งไกปืน ด้ามปืน และปุ่มปลดซองแมกกาซีน รุ่น USG นี้จะมีสีอื่น ๆ ให้ได้เลือกสรรดังนี้ five-seven FDE หรือ Flat Dark Earth รุ่นนี้จะมีการปรับระบบศูนย์ปืนและสีของตัวปืน ซึ่งสีของรุ่นนี้จะเป็นสี Flat Dark Earth ต่อไป five-seven ODG หรือ Olive Drab Green รุ่นนี้จะมีออปชั่นต่างๆ เหมือนกับรุ่น USG แต่สีจะเป็น Olive Drab Green รุ่นต่อไป five-seven Mark 2 รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในงาน SHOT Show ปีคริสตศักราช 2013 ซึ่งมันจะเป็นรุ่นมาตรฐานของ five-seven ด้วย รุ่นนี้จะมีการเพิ่ม Cocking Serration ทำให้สามารถขึ้นสไลด์ได้ง่ายขึ้น ตัวลำเลื่อนจะเป็นโลหะชิ้นเดียวไม่มี cover โพลิเมอร์ ศูนย์เล็งจะเป็นแบบตายตัวและมีรุ่นที่สามารถปรับศูนย์เล็งได้แบบ Combat Adjustable Sight รุ่นต่อไป five-seven Mark 3 MRD รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ของเจ้า five-seven ระบบการทำงานของมันจะยังคงเป็นแบบเดิม แมกกาซีนเป็นแบบ Double Stack บรรจุกระสุนได้ 20 นัด สไลด์ถูกออกแบบขึ้นมาให้คล่องตัวมากขึ้น รูปลักษณ์ พื้นผิว และไกปืนถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สามารถควบคุมปืนในทุกสภาวะได้ดีขึ้น จัดเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งกระบอก ในปัจจุบันเจ้า five-seven มันได้เข้ารับการประจำการกับกองทัพและตำรวจมากกว่า 40 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา ฝรั่งเศส กรีซ อินเดีย โปแลนด์ สหรัฐอเมริกา ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยก็พบเจอมันได้เช่นกัน ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ